สวัสดีครับเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ มาติดตาม ตารางคะแนนนะครับ การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ กลุ่ม A ครับ กาตาร์เจ้าภาพ แข่งสองนัดนะครับ มีหกคะแนนนะครับ หลังจ่าฝูงนะครับ ตามมาด้วยทีมชาติจีนครับ แข่งสองนัดมีสองคะแนนครับ อันดับที่สามเป็นทาจิกิสถานครับ แข่งสองนัดมีหนึ่งคะแนน อันดับที่สี่เป็นเลบานอนครับ แข่งสองนัดมีหนึ่งคะแนนเช่นกันครับ กลุ่ม B ครับ ออสเตรเลีย แข่งสองนัดมีหกคะแนนครับ อันดับสอง อุซเบกิสถานครับ แข่งสองนัดมีสี่คะแนน อันดับสาม ซีเรียครับ และอันดับสี่ อินเดียครับ ไม่มีแต้มนะครับ แพ้สองนัด กลุ่ม C ครับ อิหร่านครับ หลังจากที่ เมื่อคืนนี้ชนะฮ่องกงครับ หนึ่งศูนย์ ก็ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงครับ มีหกคะแนน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ มี สี่คะแนนครับ มาเป็นอันดับสองครับ และอันดับสามเป็นปาเลสไตน์ครับ มี หนึ่งคะแนนครับผม อันดับสุดท้ายเป็นฮ่องกงครับ ไม่มีแต้มนะครับ ก็ แพ้สองนัดนะครับ ถัดมากลุ่ม D ครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ สนุกนะครับ เมื่อคืนอิรัก ก็ ชนะญี่ปุ่นครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ ทำให้อิรักเนี่ยขึ้นมาเป็นจ่าฝูงมาทันทีครับ ชนะสองนัดรวดครับ มีหกแต้มนะครับ แล้วก็ตามด้วยญี่ปุ่นครับ มี สามคะแนนครับ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าต้องนัดสุดท้ายนี่ ค่อนข้างที่จะสนุกครับ เพราะว่าจะต้องไปเจอกับอินโดนีเซียนะครับ อันดับสามเป็นอินโดนะครับ มีสามคะแนนนะครับ หลังจากที่ชนะเวียดนาม และก็เวียดนามนี่แพ้สองนัด นะครับ ค่อนข้างที่จะ ตกรอบนะครับ แพ้สองนัดไม่มีคะแนนนะครับ กลุ่ม E ครับ จอร์แดนครับผม กลุ่มนี้ยังแข่ง หนึ่งนัดนะครับ ก็จอร์แดนนี่รั้งเป็นจ่าฝูงนะครับ มีลูกได้เสีย มากกว่าเกาหลีใต้นะครับ อันดับสองเป็นเกาหลีใต้นะครับ มีสามคะแนนเช่นกันครับ อันดับสามบาเรนครับ ยังไม่มีคะแนน และก็อันดับสี่มาเลเซีย ยังไม่มีคะแนนครับ ปิดท้ายในกลุ่ม F ครับ ทีมชาติไทยครับ จะมีคิวเตะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ เวลา สามทุ่มตรงนะครับ ก็จะเจอกับทีมชาติโอมานนะครับ ก็ยังรั้งจ่าฝูงอยู่นะครับ อันดับสองก็เป็นซาอุดิอาระเบียครับ อันดับสามก็ยังมียังเป็นโอมานเหมือนเดิมนะครับ และอันดับสี่ก็ คีร์กีซสถานครับ ครับ และนี่ก็เป็น ผลตารางคะแนน ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ มาลุ้นมาลุ้นมาเชียร์ทีมชาติไทยเราต่อไปนะครับ ว่าพรุ่งนี้ จะเก็บสามแต้มได้หรือไม่นะครับผม ครับก็ขอจบการรายงาน ตารางคะแนนฟุตบอลเอเชียนคัพ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมารายงาน ตารางคะแนนอัปเดตครั้งต่อๆไปให้ได้รับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ทางช่องของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ